ต้องชี้แจงประเด็นนี้ก่อนประเด็น เงินเยียวยา ในส่วนของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่ กลับจากประเทศอิสราเอลเป็นการหนีภัยสงครามมาเนี่ยเราถือว่า แรงงานไทยตอนนี้ได้ยื่นคำขอแล้วประมาณ หกพัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับทาง กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงานเนี่ยได้สั่งจ่ายไปแล้วประมาณ สามพัน คนแล้วนะครับคาดว่าอีกไม่เกินเจ็ดวันยอดแรงงานไทยที่ขอรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศก็จะเรียบร้อยนะครับส่วนในเรื่องของ ประเด็นของค่าเครื่องบินเนี่ยนะครับตอนนี้ ทางกระทรวงแรงงาน ได้แจ้งให้ แรงงานจังหวัดนะครับรวบรวมเอกสารส่งให้กระทรวงการต่างประเทศแล้วเพราะว่าในการจ่ายเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องกระทรวงต่างประเทศแต่ทางกระทรวงแรงงานเป็นผู้รวบรวมเอกสารเพื่อส่งให้กระทรวงต่างประเทศเป็น ผู้จ่ายเงินให้กับ แรงงานครับโดยอาจจะรู้สึกโอนเข้าบัญชีนะครับตอนนี้เ เราส่งเรื่องให้กับ กระทรวงต่างประเทศแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยอด หนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ด คนอาทิตย์นี้จะส่งอีกประมาณเก้าร้อยคนนะครับก็ยื่นคำขอไว้ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับแต่ สองพันสี่ร้อย แยกประเด็นของค่าตั๋วเครื่องบินนี่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย ส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของค่าแท็กซี่ที่อิสราเอลที่ใช้การเดินทางมาที่สนามบินก็ในประเด็นนี้ผมก็สั่งการให้ทาง หน่วยงานกระทรวงแรงงานรีบไปเอาเอกสาร จากแรงงานไทยที่ภูมิลำเนานะครับส่งไปให้กระทรวงต่างประเทศนะครับเพื่อกระทรวงต่างประเทศได้ดำเนินการเบิกเงินส่งโอนเข้าบัญชีให้กับแรงงานในที่ส่วนของค่าตั๋วเครื่องบินนะครับส่วนการเยียวยาของ กระทรวงแรงงานที่เสนอในกระทรวงการกระทรวง แรงงานส่งให้สำนักงบประมาณสำนักงบประมาณก็ได้ แจ้งให้ท่านนายกทราบท่านนายกก็อนุมัติแล้วนะครับในหลักการก็ อาทิตย์หน้าเข้าครม.ก็สามารถดำเนินการ ให้กับแรงงานที่กลับจากอิสราเอล คนละ ห้าหมื่น บาทนะครับรวมถึงแรงงานอิสราเอลที่เสียชีวิตแล้วด้วยนะครับก็จะได้ ห้าหมื่น บาทรวมทั้งคนที่กลับมา ในช่วง ก่อนเกิดสงครามนะครับ ที่ใช้ เรียนที่วีซ่าแต่ปรากฏว่าพอมาประเทศไทยเพื่อมาพักผ่อนหรือมาเยี่ยมญาติ เกิดสงครามช่วงนั้นพอดี กลุ่มนี้ก็จะได้ด้วยนะกลุ่มนี้ก็มีอยู่ประมาณ ไม่กี่ร้อยคนนะครับก็ได้รับ ห้าหมื่น บาทด้วยนะครับ